อีกอ่ะ
เฮ้ยมาถึงก็เอาก็เลยอ่ะกินก็เลยอ่ะ
เพื่อความสดชื่นนะ เจ้ามาอยู่รักกินเปล่า
อ๋อเนี่ยกะต้นเนี่ยกะ
<laughs> หวานขนาดอะ
เจ้าไปไหนมั้ง
ลองมาบอก
เอาเหรอ
ดูมาจากเนี้ยแล้วมันก็ไม่เห็นมา
อ่ะ
เนี่ย มันหันหมดแล้วน่ะ
โหนี่ก็เขาถ่านะเนี่ยนั่งกินในเอี้ยไอ้ดุก ไหนอะมอไอ้ดุก
วิววิววิว เนี่ย
ผมไม่ห่านเนี่ยนะจิกปิกน้อยเดียวก่อน
ปุ่นเนี่ยเนี่ย
เนี่ยอ๋อ โอเค ไปเดี๋ยวไปซ้อใหม่วันนี้จะอย่างกินทำมอ อยู่บ้านกินนี่ดีๆมาสอบมาสอบว่าไม่อยากกินในป่าไอ้น่ะ เดี๋ยวไปซ้อใหม่เนาะเนาะ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปซ้อมใหม่เดี๋ยวไปด้วยกัน
นี่ไข่
เดี๋ยวเกาแล้วนะ
อืม
เที่ยวนี่นี่
ตัดไม้ทำลายป่านะบนห้องเห็นบ่เนี่ยอะไร
ประวัติดาย่าดาย่า
นี่อันนี้มันทกนะเนี่ยมันใจนั่นรุ่นเนี่ย ถ้วย กระดาษเนาะ
กระดาษ
เอามาทำลาย
ห้องบัตรห้องเลยทำได้ทั้งหมด
ธรรมชาติ ถ้าได้เอาขวางได้แล้วมันก็ย่อยสลายได้เนาะ นี่อันนี้บุญสมไปลัก ไปลักมานะครับ ลักอันโคนข้างบ้านทำมา อันนี้เอาแต่เอาว่ะเฮ้ยนะ
อยู่บ้านได้ลกสักเตือนเนี่ย
นั่นเลย
แต่เดี๋ยวหมดจี้ขลำ
ดังไฟแบบขี้ขาดน้ำแล้ว ไอ้ยะ
แต่มือฮะ อะไร อะไร
มันบอกเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้มันบอกเอาอย่างนี้เอาอย่างนี้
เออจะได้กินมันเนี่ยขยะเข้ากับขยะอยู่กลางดอย มันมียังคายเห็นเนอะไอ้เฮ้ย เอาเอาเขียงเหรอ
เนี่ยเราจำที่ดินเนี่ยแล้วมันไม่ขึ้น
ครับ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 แต่ขี้หัวขึ้นจะเอาอย่างอ้าครับ แฮ่ มันเป็นทรายอ่ะ
เอาแล้วเนอะอันนี้จะเป็นการทำการเจ๊ะแล้วเนอะ สม
เนี่ยนี่ได้ป้องนะ
สม
หืม
อันเว้น อันก้นมันคุขี้มันฟาดขวางฮะเนอะ
เนี่ย
จะได้อันหน่วยพวกโลกบนไง
เว้นเว้นมันอะ
เว้นมันตัว
เนี่ย
เออนะ
อืม เอาแหนมไหม
ยังมันตั้นเนี่ยเดือขี้ไปขำเขาละ
เอาแหนมไหม อาโล
ไปแบบสะอาด
อาโล
นี่ก็เอาเสด็จไปทางอื่นแหละ ให้ดู ยังเตือนเนี่ยเตือขี้ของเอาเยอะละ เอ๊ะไอ้ตัวเป็นห้างผมก็ว่า
แล้วตีเขี่ยออก
เออกกกกบ่ะ
อืม
กกสม
ออกแน่
ล่างดิ
อ๋อ
ป้าไหนสม
ไปปาดอย่างนั้นนะกินได้รู้
จกบอกมันกะ
อืมก็ปรุงมาได้
เอาเขียงเหรอ
ไหนเคียงไม่ไม่
บอกไอ้ดุกหนึ่งอะ นั่นเอาไว้อย่างไอ้ดุกไอ้ดุก
ก็กำก็ลำไยอีก
<laughs> ใจ
ฟักลงดิน
ไอ้ยา ได้ป่ะ
อืม
เอาเขียงอะสม
ก็เปิ่นแปลงมาฮือ เอาเครื่องไหม
เจ็บอ่ะสมบุ๊บนะ
ไปอ่ะ
ไอ้โต่ง
อืม
นึกว่าจะแบบนึกว่าจะมาแล้วอีก
ว่าง
เออดีเนาะก็ยังมาอยู่ไอ้ก็โอเคอยู่
เจ้า
วันนี้ไอ้ลูกจะทำมัน เมนูพิเศษให้กิน อย่างน่ะ เฮ้ยน่ากลัว
ปลดล็อกก็รู้ ปลดล็อกก็รู้ เออ
น่ากลัว
โห <laughs> อันนี้พบกับมอยดอยทิพย์สั้นครับ ไปเอี่ยวไก่ไม่ได้เตือกันนักช่วงนี้เลยเอามาใกล้ๆแต่บนดอยแต่มาหิมนี่ก่อน
อันนี้ก็หลังบ้านเขานะเนาะ
ครับผมนี่แถวหลังบ้านเส้นทางใหม่ก็เลยมาขี่รถเล่นสัก ชั่วโมงนึงแล้วก็มีทำกับข้าวกินกันนิดหน่อยเป็นเมนูสุดพิเศษจากพี่ดุ๊กนะครับ
พี่ดุกอภินันทนาการจากพี่ดุกวะ
ดูจากองค์ประกอบแล้วเนี่ยเหมือน ขั้วหงใหญ่อะ
คือ
ขั้วแค
<laughs> ขนาดคนเอาอันไอ้อย่างก็เครื่องแกงแม่ก็ยังโมโหมันมันคืออย่างวะ
อืม
มันคือห่อหมกไก่แต่ไม่ได้หมกวะจะเอาใส่ในบอกหลาม
มันจะเป็นเหมือนจะลามนะ
เหมือนจะหลาม
ทำทุกอย่างเหมือนลามแต่ไม่ใช่ลาม
สรุปว่า
หลวม
เหมือนหลาม
หลวม
รวม
ว่างว่างเอมเนี่ยกิน นี่ก็มี หลายอย่างเลย นี่เป็นห้อยอ่ะ แหว่งเนาะ
พวงสวรรค์
แหว่งกุลา
บักเขือพวง
ขาวหอมแดงหอมจีนนี่อย่าง ผักชี
บักชีไปเลย
ใบเลย
ของปอมเปอร์
เนาะ มีพริกขาวพริกแดงพริกเขียวพริกเฮิมเฮอ ใบบักคูดเนาะจะไคร้ พริกจันอันนี้ผักปลดล็อก ปลดล็อกแล้ว
กี่ประยุปัญญาประเจเพื่อสันทนาการนะ
เขามีเขามี
สำคัญสำคัญคือขมิ้นครับตัวนี้มาเป็นขมิ้นอันนี้ใบมันใบขมิ้นด้วยใบขิงดอกข่า ขา
ไล่ไปไหนคะ
มาได้ขุดมาครับวันเนี้ย
เฮ้ย
ไม่ได้ถงอ่ะ
น้ำมันกะ
ไม่ไหนอ่ะ
โอ้
มามาสักคนละ
บ่มาบ่มีวันนี้บ่มี
เออนั่นไปเข้าถ่ายได้ก่อน
เออคนน่ะได้ลงไปซื้ออย่างเงี้ย
อืม
ได้สั่งอ่ะเดลิเวอรี่อ่ะ
โอ้ไม่มากะ
ถ้าผู้ชมมาส่งทุกการมาอ่ะ
อืม
อันนี้ครับ
กูแบบ
ผู้ช่วยเชฟ
เรียบร้อยละ
เรียบร้อยแล้วครับ
มา
กุ้งไก่
ไก่มกไก่มกขมิ้นเรียบร้อยแล้ว ต่อไปได้
ต้องตามเครื่องครับเดี๋ยวตามเครื่องก่อน
ลูกตรงไหนมานี่ครับนี่
วันนี้ลูก แม่ทะลบครับ
เอา
มาสมทบ
มาสุดครับ
ได้ยินว่าตอนนี้เปิ้นมีฉลองเฉลิงกันนี่ก้าข้าก็เลยมาสมทบ
นี่เขาก็เลยมาให้หน่อยเนาะ อยู่ปุ่นนี่สาบฟอนไฟอยู่เนี่ยได้ตัวหากันได้อยู่เนี่ยนี่อีกะ
ก้าก้า เออเขาได้ยินเขาเอิ้นอะไรกันอ้าอ่ะ
<laughs> ก็เลยตัวมาให้กำ
ก็เลยมาเลยอืม
มาตัวไข่เข้าปะเนี่ยแม็ก
นี่มาตัวเอก
ไอเอกไอเอก ไอเอกประเดงว่าซอยเบิ้นนั่นแหละ ว่าบนห้องว่าได้กันเนอะไอเอกอย่างม้วนเนอะ
เอกเอกเล่ากาด
อ๋อไอเอกเล่าก้าน
เอกเล่ากาด ฮะ
ไอ้เงี้ยเด้อ
ฮะ
ยัง
ถามไอ้แม่กว่ามาตัวขายอีวะไอ้แม่กว่ามาตัวเอกหรอเขาก็ไว้เอกไหนสมไว้เอกเล่าก้านนี่ลูก ได้วะฮะ
เฮ้ย
บิ๊กบ้านป้อมถูกมาเถือไอ้ลูกนะเขาว่านะ ดอกวะ
อืมไปอีก ให้ให้แง่ของเขาเนี่ย
เครียดแก้มกับหมออกมา
มันใส่เข้าไปขมิ้น
ครับถ้า
มาซอยกันนี่
นะครับถ้าเอาต่ำเซ็ตแล้วนะมันจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่นะ
เปรียบได้เหรอ
นี่ยังไม่ต่ำตัวนี่เปรียบได้
แต่อันนี้เอาจะไม่ใจเนาะไอ้ถุงนี่จะไม่ใจเนาะ
ไม่ใช่ตอนนี้
อ๋อ
จะใคร
ไม่สูงกิโลอย่าง
ได้แล้วก็เลือก
นี่คือ
เอาแล้ว
เอาละเอาละเอาละเลือกละเขี้ยวเต็มปาก
โอ้ยตังเดียวนี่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 
เออเนี่ยเปิดตึงว่าละ เออ
เล่าเสรีอะ
เนี่ย
สุดยอดลงไปชื่อเหอะ สองโมงสิบหกเผลอปีกแม่ชุบชุบได้เห่าอ่ะ
ไปอ่ะปะอันน่ะ
มาเต้าเลย
จะข้ามไปแล้วกันแหละเนาะ
เป็นว่าสวนไอ้กอนมินี่ฮะมอวะ
ใส่ ไปเหี่ยวนั่นแบบคิวตึง มันจางก็บ่
อันลามแล้วหอนี่บ่หอแล้วเนอะ หลามแล้วแล้วหอปิ๊กนี่บ่หอแล้วเนอะ
โจดเสียง
ใช่ พอมันหอมีเก่าคนเหี่ยขี้ดินว่ะ
เอาแล้วเนอะฮะ
ไปเลยอันนี้
ไอ้ยังนะ
น้ำมาได้ค่อยๆจีบ
อ๋อมันเปลืองเนาะเอามาหน่อยเดียว กินหน้ามาห้ามคาเลยอันเด้อเอ็นเลย
ได้เลยน้ำห้านี่แบบ
นี่
ใส่หลังมือเขาแล้วอัน
น้ำลายตายหน่อยอ่ะ
จำบอก ผมโคตรเลยถามตีได้นะเออ ไหนอะไรก่อน ลมต้องปึ้งมาตั้งนี่วะเต็มมากจ้ะ
อืมนั่นให้นิดเหรอ
เพชรออกเพชรออก เพชร
สม สุกแล้วอะมีใครออกมั้ง
เกาะกำนะอันของกินยากๆนะ จะไปเหี้ย
สุกละกินได้ละกลางนี่
ใช้บอกได้ลูก
กลางนี่กินได้แล้วอะ ห่อนวะเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนขอดูข้างในมันกันมั้ง
มันห่อนมือ
อ๋อห่อนวะ มันบัดบัดบัดแดก มันน่ากินนะเนอะ อุ้ย
กินก็อยากกินข้าวมาได้ก้าอุ้ย
เข้ากับมีอ่ะ
ว่ามันหน่อย
เดี๋ยว ได้ป่ะ
ที่บอก
เดี๋ยวตีนตกฝ่ายมีเท่าไหร่
อีกอ่ะ
โอ้โหคุณสม
เอาไหนครับ
ขี้ดินขี้ดินเนอะสมเนอะสมขี้ดินสม
เอาขี้ดินเอา
พี่ดินจะช่วยก่อน
ไอ้เหี้ย โอ้โหคุณสม
แหนมหมูมีแหนมเกือบแห้งละ อันนี้แหลมเต้
อันนี้มันได้จะขึ้นคนเดียวมันก็สมหน้าหมาเขาใส่ไปนอเดียวเนาะ โอ้มันยังมันหวานได้แต่
ถ้าอยู่ในป่าถ้าเปิ่นมีน้ำกินเยอะเหรอ
เอาเด้
ไฟเผาไม่บงน้ำมันขึ้นมาคนเดียว
เอาเลยย่อเลย
เนอะอ่า
ขอสู้มาครับอันนี้บักแขวง
เปิ่นแหลมใกล้กินมาแขวงกันนะ
เออ ขมดิเฮ้ยอ่ะ
มันขม รสชาติ
คนละอันกันไหม
เออ
ไก่ค่ะต้องกินไก่กัน
ไก่นี่มันขมขมจ้ะ
มาเองไหมเอาแก้มพร้อมแล้วนะ
เดี๋ยว
ยังไงลืมบอกว่า
นี่นี่นี่
เหลือข้อนหน้า
เอาว่าเหลือเนี่ย
เออเออน้ำเขียมนะ
งบ
สองห้าบาทวะ กดหกขวบเรียวบัดเดียวอันเอาออกแม่บัดเดียวนะเดี๋ยวเอาหนังเอาหนังว่องหมายไปฮะกลัวโควิดก่อน
จะได้ห้อง เป็นในของรสชาติอ่ะ
เค็มแต่ดี
รสชาติไก่นี่เขาไปยับที่ไหนมา ป่วนเนาะไปดอย
ไก่ป่าอ่ะ
ไก่ภูมิจารย์นะเนี่ย
เพราะว่า
ผมว่าตะกี้ฟิตอยู่เนี่ยกำก็โจนมา
ลมลอยอยู่ดิ
อืม
ฮะ ปิดอยู่อ่ะ
อืมไก่ภูมิจารย์
ลองพอแล้วเนาะ
แม่กี่เนี่ยเออ ตะกี้เอกลองแล้วดมพอแล้วไอ้เด็กไอ้นี่มันหู
เอออันเดียวไปพอในคลิปเนอะใครที่ดมพอตะกี้
มันพิสูจน์แล้วแต่แกอะไรอ่ะ
โอ้น้ำจะใช้ไหนเหรอ
เฮ้ยแม็กเปิดกระทำส่งเดี๋ยว
แม่งไม่เลี้ยงเลย
แปลงเล่นไปนะ
อ๋อเป็นเล่นนะ
ไม่จะทำช่องแต่แปลงเล่นวะ
เดี๋ยวผมหน่อย
ช่องยังช่องยังช่องยังบอกเลย
ช่องยังไอ้แม็กเราจะได้
ขึ้นบ่ออกเตือเดี๋ยว ชอบขึ้นบ่ออกเตือ
กำลังขึ้นเนี่ย
กำลังขึ้น
ฮ่ากิน
เออท่าเนี่ย
ฮะเอาปอเอา ขอสมัยเลยครับวะ
สมัยเลอะ จาง
ห้ามเป่าห้ามเป่า
เดี๋ยวรู้จะกินอะไรอ่ะ
โดน วิบมั้ย
มันเนื้อที่บ้านกินกุ้ง
พวงสวรรค์
ไก่กี่ตัวปลาล่ำปลาเหลือพอตีนมันจีนมันน้อยเดียวว่ะฮะว่ะ
ตีนไก่ตัวนี้ยังไม่สามอัน
ไหนบอกมัน
บอกห้าในบอกมา
มันตายหมดอ่ะ
มันกินแล้วเฮ้ยกูนี่เลย
สมุนไพรน่ะ
เออ
อันเนี้ยล้ำของมันล้ำอยู่ที่นี่มาเชื่อ
ยัดปากมายัดปากมา
นี่กินนะ
อันหลอบสองนี่สมองได้จับขาพอดีได้เออได้ดีเลย อีกะอีกะ
ล้ำว่ะ
หาแบบว่าใจเลยว่าพ่อขากับตีนมันเนาะ
ใจได้นี่เขาปีก
อ๋อ นึกว่าขาวอ่ะ ซื้อชิ้นส่วนมาก็แบบ ประกอบเอาก็แบบ
ไก่ประกอบนอกอย่า
อืม สั่งอะไรมาไก่ ไก่ขาตีนเฮ้มาขาตีอยู่
ปีกบนมันก็
เออถ้าปีกโวนไหนเองอู้ไปเลย
ปีกปีก
มันไม่กินกับไก่อ่ะ
ไก่ย่างให้ดาวนี่ กินมันนี่เลย
หม่อมละ
ไปบ้านไผ่น่ะบ้านสม ไปบ้านผม
โมงสามโมงไปถึงพุ่น สี่โมงปลาย ชั่วโมงอ่ะ
สี่โมงฮอนโวอยู่
เนาะ
เดี๋ยวจะไปเอี่ยวเล่นน้ำต่อครับ ที่ไหน
ที่ไหนนะที่ไหนนะ
ไปแวะกันไปแวะไป
ไม่ที่ไหน
พูดพูดพูด ปะปะ
ไปด้วยป่ะ
ตั้งเพะตั้งสายดอยนะ
เขาจะป้าไปวะนี่
นี่ครับนี่ไกด์แม็กไง
ถามไปเลย
งามกว่าไอ้แม็กอ๋อ
น้อยคนน้ำตกนี่นะ
นี่
ใช้ประการนี่มันมีใครหันเลย
นี่อันนี้ถือว่าจะเป็นครั้งแรกเลยมั้ง
แม่นแม่นหมู่คนเมืองจะไปหัน
นี่เดี๋ยวเจอกัน
เดี๋ยวเจอกัน
บ๊ายบายเลย
ไปแล้ว
เกิดปัญหาใหญ่แล้ว ยางหัวครับ ไปไม่ได้แล้ว
ต้องไปบ้านมีว่า
อ่ะตัวเนี้ยกะตัวเนี้ยกะปัญหาเดียวอ่ะ
เอาล่ะ
ว่านะลำแผ่นลำมันอ่ะ
งัดคำนี้เลย
อย่างป้อว่านี่นะอับแล้วนะ
ก็ตึงหาบุญสมมานะได้ได้
อืมถามว่าฝากเครื่องเชี่ยอ่ะ
วานจ้ะมาด้ามอ่ะ ออกมาปุ่น โดนเหรอ กัด
โอ้เฮ้ยหมู
สอง แค่แถม
มันใหญ่อ่ะ ขวาสีขวาสีลอยขึ้นอัพนะ
เออ เออเรียบร้อย
ครับผมวันนี้ก็ผิดหวังนะครับเกิดเหตุไม่คาดฝันเนาะ เป็นว่านี่ฮะ
เอสเดน
ของซับเผานั่นแหละ
ใช่ลูก มันไม่ได้ไปไหนเมิน
ได้ไปไหนเมิน
เรียบร้อยเนาะ เปลี่ยนมาก็ตั้งใจผมได้เนาะอาคีปะก็ยังได้เด้อเฟืองเนาะ
ห่วงห้วยมันก็
พอนี่พอนี่ นี่ครับ ของแต่
ทริปน้ำตกลึกลับก็เป็นมันไปนะครับ
ก็ได้
รอทริปหน้าทริปหน้าดี
ทริปหน้าไป
ได้กะเอวอยากกินบนท่านได้นะคนนี้เนาะ
ทริปหน้าทริปหน้าแก้ตัวไหม
เจ้าถิ่นนำทางไป ไปทำไปแอวเขาน้ำตกสวยๆลึกลับครับ
ได้ข่าวว่ามันงามขนาดนั้นเนาะ
เห็นเขาหูคือพอนี่แบบ
สุดยอด
เบ็ดเลยเบ็ดเลย
อ่ะทำทริปแล้วกัน เนาะ
ปะกันมา
แย่งกินนี้บอกเลยเนอะบอก
ทีมบอกแล้วกัน
เอฟ ซี อย่าเพิ่งแย่งกินนี่กัน
ก็เขาบอกมาเนาะ
ปะกันใหม่คลิปหน้าบายบาย
บายบายสมาเลย